วันนี้ก็จะพามาดูการ บำรุงดิน ใส่ ปุ๋ยคอก นี่ครับเป็นกอง ขี้วัวที่ตากแดด ไว้หนึ่งเดือน ก็จะออก สีดำๆแล้วครับ เป็นการหมักในกองครับมาหมัก ใช้การหมักแบบธรรมชาติ ตากแดด ตอนนี้เราก็จะ ทำแปลงไว้สำหรับปลูกพริกครับเป็นนี้เป็นแปลงใหญ่ครับ เป็นแปลงใหญ่ ได้เตรียมฟาง คุมดินไว้ล่วงหน้าให้ จุลินทรีย์เกิดอันนี้ผมก็ลอกดินเพื่อจะ ขุด พรวน ดินก็จะย่อยครับเมื่อเราคุมฟางไว้ประมาณสัก สองอาทิตย์ หรือสิบกว่าวัน ฟางก็จะเริ่มจะเป็นปุ๋ยแล้วครับ เพราะตากแดดก็จะเป็น สารอาหาร เช่นฟอสฟอรัส ให้กับ พืชผักที่จะปลูกได้ครับ ดินที่พรวนผมได้พรวนไว้ล่วงหน้าเลยครับ หลังจากลอกฟางออกไปดินก็จะร่วนดีครับถ้าเราไม่คุม ฟาง ดินจะแข็ง นี่ครับดินที่บางก้อนยังแข็ง เดี๋ยวเราก็จะเอา ขี้วัวตากแห้งมาผสมคลุกเคล้า นี่ครับ ในกองนี้ นี่ครับหลังจากเราเอาขี้วัวแห้ง ที่ตากไว้สิบกว่าวัน บนกองครับผมตากบนกองที่เขาทิ้งขี้วัวเลย กลับไปกลับมาสักห้าวันกลับครั้งหนึ่งสักสามเที่ยว ก็ใช้ได้แล้วครับราวๆสิบกว่าวัน ตากแดด แต่ถ้าหน้าฝนต้องตากมากกว่านั้นนะครับอาจจะเป็นเดือนขึ้นไป แต่หน้าร้อนก็ ไม่มีฝนก็ตากสักสิบกว่าวัน โดยการ ผสม อันนี้ได้ผสมไปแล้วนะครับผสมในดินคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วเราก็จะนำต้นกล้าพริก สักสองสามต้น มาใส่เลยครับ แล้วก็กบดิน รอบๆไม่ต้องให้มิดโคนต้นมากครับ ไม่ต้องให้สูงนะครับโคนต้นไม่ต้อง ให้สูง นี่ครับ ก็จะมีต้นเล็กต้นน้อยอยู่บ้างใช้สักสองต้นก็พอแต่ผมใช้มันติดมาด้วยก็เอาสักสามต้น อย่างน้อยก็ต้องรอดแน่ๆครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใช้ฟางนี่ครับ คลุมรอบๆโคนต้นแบบที่เคย ลงคลิป ตลอดมา เมื่อก่อนๆ คลุมให้รอบเพื่อรักษา ให้ดินมีความชื้นอยู่ตลอด หลังจากนั้นเราจะใช้จุลินทรีย์น้ำ น้ำสาวข้าวน้ำมะพร้าว อะไรก็ได้ครับหรือ อี เอ็ม หมักก็ได้ครับ น้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ก็ได้เอามาลดให้ชุ่ม ให้ดิน ชุ่มน้ำเลยครับ ให้แฉะเลยไม่ต้องกลัวว่ารากจะเน่า นี่ครับ ลดให้ทั่ว สองวันแรกที่เราปลูกเราต้องรดน้ำให้ดินชุ่ม ให้เปียก หลังจากสองวันไปแล้วเราจะลดวันละครั้งพอ ชื้นชื้นก็ได้ครับไม่ต้องให้ชุ่ม แต่สองวันแรกนี่เน้นหน่อยครับ เพราะดิน จะได้ไม่ร้อน พรุ่งนี้ วันนี้ปลูกตอนเย็น พรุ่งนี้อาจได้แสงแดดร้อนๆ เขาก็จะอาจจะมีใบเหี่ยวบ้าง แต่ไม่ต้องกลัวครับ เราปลูกเผื่อไว้แล้ว ต้นไหน ไม่สมบูรณ์ก็ปล่อยไปอันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ครับ ต้นเล็กมันติดมาด้วย ก็ปลูก แบบง่ายๆครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับต้นนี้ก็ปลูกเหมือนกัน อย่างหลุมนี้ก็ก็ปลูกทำนองเดียวกันครับใช้สองต้นสามต้นได้หมดครับ ก็จะใช้สองมือครับอันนี้ถือ กล้องถือมือถือด้วยก็ทำลำบากเดี๋ยวค่อยปลูกครับ สาธิตให้ดูเป็นตัวอย่าง กับการบำรุงหรือปรุงดินเพื่อจะปลูกพืชต่างๆไม่ว่าพริกมะเขือได้ทุกอย่างครับ ผมใช้ขี้วัวอย่างเดียวครับ ถ้าใครมีขี้ไก่ก็ดีเลยครับเพราะมี สารอาหารเยอะครับ มีทั้งฟอสฟอรัส โพแทสเซียมและธาตุอาหาร รองอีกหลายชนิดครับ แต่ขี้วัวหนักๆจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัสบ้าง โดยเฉพาะมากับเศษวัชพืช หญ้าแห้งพวกนี้หรือฟางแห้ง ที่วัวกิน แล้วหล่นไว้ ผสมมากับขี้วัว และมีโพแทสเซียมบ้างครับ ดินเหนียวจะมีโพแทสเซียมเยอะนะครับไม่ต้องไปซื้อมาใส่ถ้าใครปลูก พืชในดินเหนียวโพแทสเซียมเยอะอยู่แล้ว ก็ฝากไว้ครับคลิปปลูก พืช และการปรุงดิน ท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝาก ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ